โอเค นี่อันนี้เป็น ซูการโรสนะครับ มิสุเออีเอ่อ คูโบต้านะครับผม อาร์ เอ็กซ์ เจ็ดห้า นะครับผม นะครับ ก็กำลังจะเช็คให้อยู่นะครับ แล้วก็อีกคันหนึ่งคันนี้เป็นอิซากิ สามแถวนะครับ สามหนึ่งสี่นะครับ ตัวนี้นะ โอเค ที่ยังเหลืออยู่นะครับ กำลังเช็คกันเรียบร้อย เริ่มเช็คระบบไฟอยู่ ต่อไปก็ เป็นมิตซูบิชินะครับกำลังประกอบนะครับ มีสองคันมิตซูบิชิเก้าแรงนะฮะ คันนี้ยังไม่เสร็จ เดี๋ยวพอดีถอดมาเยอะไปนิดนึงนะฮะ ถอดมา ก็กำลังจะ modify อยู่นะเป็นเครื่องดีเซลทั้งหมดนะ นี่นะครับ แล้วก็ อิซากิสิบเจ็ดแรง ตอนนี้กำลังจะเปลี่ยนแท็กให้ใหม่ แท็กมันขาดข้างหนึ่งนะครับผม เป็นแท็กมือสองข้างหนึ่ง ก็กำลังจะประกอบอยู่นะครับ โอเค